วันนี้เนี่ยวันที่เจ็ดสิงหาครับเขามีงานอ่าวันแปดหกเขาก็เลยเอารถมาวิ่งกันที่สนามประมาณชั่วโมงหนึ่งจากเมืองครับอันนี้แวะวอลมาร์ทเดี๋ยวเข้าไปซื้อของก่อนเข้าสนามฮะ นี่มาวอลมาร์ทแวะซื้อถังดับเพลิงฮะ ลืมหยิบมาจากรถอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวแวะไปซื้อแมคโดนัลล์อาหารเช้าก่อนครับ โอเคถึงแล้วครับ นี่ driver meeting นะครับ ก่อนลงสนามฮะ
He also brought this really cool thing to give away too.
นี่จับฉลากกันครับ raffle ฮะ
You see this? Just dial it back a little bit till that person is back on their way, and then we can proceed. The yellow flag will go away. Let's network while we're here and try to make friends with everybody. So that's pretty much it for the drivers meeting. Just, just be safe and pay attention to what you're doing.
มาถึงช้าครับ ตอนมาถึงเนี่ยเขา driver meeting กันพอดีครับ โอเคเดี๋ยวเอารถลงกันฮะ เดี๋ยวเดินดูที่ pit หน่อยครับ นี่ก็เป็นงาน แปดหก นะครับ ของเท็กซัสฮะ อันนี้มาจากออสตินฮะ นี่เครื่อง เจ็ด เอ ครับผม ท่อนล่าง เจ็ด เอ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีครับ สวยครับ อันนี้รถเราครับ อันนี้รถของคุณจอชนะครับผม คันนี้เครื่อง วี แปด ฮะ คันนี้เนี่ยเครื่อง เอส สองพัน Turbo ครับ เทอร์โบหรือ supercharge เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน Supercharge ครับผม สองคันนี้ของคุณจอร์จนี่ วิ่ง Super Super Lap Battle ครับผม นี่นะครับ วิ่งรายการ อ่า Time Attack ของของที่เนี่ยครับ ที่อเมริกาเนี่ยครับ มา trailer คันใหญ่อย่างนี้เลยครับ นี่จะทำวิ่งสนามเลยฮะ เรียบร้อยสวยงามฮะ หน้าปัด เอส สองพัน นะครับ โอ้โห มีที่ยึด เรียบร้อยอะคริลิกอะคริลิกหมดเลยฮะ สวยงามครับผม นี่มางานอีเวนต์เล็กๆนี้แต่ว่าก็เอา trailer มานะครับ Work and Play ฮะ คันนี้ วี แปด หนึ่ง ยู แซด ครับผม เดิมๆ กล่องเดิมฮะ วิ่งดีครับ โป่ง ซี บี วาย นะฮะ ฝา Kevlar ครับผม โอ้โห นวมหน้า นวมหน้าไม่มีแตกเลยครับ สุดยอดครับ สวยครับ มีเบาะหลังด้วยฮะ นี่จอร์จจอร์ชิโรกุนะครับ สวยฮะ นี่ฝาท้าย ฝาท้ายกับสปอยหลัง ที อาร์ ดี ครับผม นี่อยู่ที่สนาม แกรนด์สปอร์ตสปีดเวย์ฮะ อยู่ชานเมืองฮะ อยู่ใกล้กาเวสตัน ใกล้ทะเลครับ ก็มีรถจากเมืองใกล้ๆมาบ้างเหมือนกันฮะ แปดหกครับผมวันนี้ คันนี้น่าสนใจครับ คันนี้เนี่ย อ่า เป็นรถแข่ง trd n2 n2 ครับผม คันนี้เนี่ย บิวที่โดย ที อาร์ ดี ครับผม อ่า แล้วก็เป็นตัวขับซ้ายฮะ พวงมาลัยซ้ายนะครับ ตัวถังนี่ คันนี้เนี่ย เตรียมแล้วก็บิวโดย ที อาร์ ดี เลยครับ เนี่ยมีกระดูกหลังกระดูกหมา เรียกยังไงอะ four link ข้างหลังเนี่ย อ่ายาวเท่ากันหมดทุกตัวสี่ตัวครับ นี่ครับเบาะ ที อาร์ ดี ฮะ นี่ดูคอไม่มีสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นตัวมีเนียม ตรงคอกันฮะ เครื่อง สี่ เอ ครับผม นี่นะครับ This car has been modified by ที อาร์ ดี แล้วก็มี plate number นะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างก็ ที อาร์ ดี ฮะ ที อาร์ ดี ทั้งคันครับอันนี้ ปรับเกลียวแล้วก็พวกปีกนกข้างล่างนี่ คือตามตำรา เอ็น สอง ทุกอย่างนะครับ เพราะเป็นรถ เอ็น สอง นี่ก็ท่อ ที อาร์ ดี ออกข้างรถเหมือนกันฮะ ล้อ สิบสาม นิ้ว นี่ที่ยึดกระจก เป็นแบบนี้นะครับ นี่ วัดรอบสแต็กหมื่นรอบครับผม นี่นะครับ สุดยอดครับคันนี้ มีไม่เยอะนะครับ รถที่ ที่ทำโดย ที อาร์ ดี เนี่ย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็รถรถ Drift King รถของ เค เอ ที่เอาไว้แข่งรายการ N เอ็น สอง นะครับ คันนั้นเนี่ย ที อาร์ ดี มี plate เหมือนกัน อันนี้เพื่อนนะครับ ชื่อโรเบิร์ตครับผม โรเบิร์ตก็ เป็นเจ้าของรถคันนี้ แล้วก็คัน ที อาร์ ดี นี่ครับ คันนี้ถามมาแล้วเนี่ย บล็อกเนี่ย จี ซี อี ครับ แต่ว่ามีข้อเหวี่ยงครับ ข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยง Formula Atlantic ครับ อันนี้ของเยอะ ของเยอะพอสมควรครับ So it had an Atlantic uh, crankshaft and what else?
Uh, Molinar rod,
Okay.
regular small port piston.
Okay.
Uh,
T R D camshaft?
yeah, two seven two, uh, seven and a half, Group A rally cam.
Okay. สองเจ็ดสอง แคมสองเจ็ดสองครับผม
Uh, Toda oil gear,
Okay.
H K S, uh, pressure up kit.
Standard lift the cam
Uh, yeah, yeah, low lift, seven and a half.
seven half. Okay.
Yeah, it's uh for mid-range power.
Nice.
เดี๋ยวเดินให้ครบรอบมันฮะ นี่รถโจนัสครับผม นี่รถเพื่อนครับคุณแดนนะครับ นี่คาริน่าครับผม ร้อนมากครับ นี่เครื่องปั่นไฟแล้วก็เอาแอร์มาด้วยนะครับ นี่อีกคันหนึ่งครับ เคยเป็นรถของวิวพาสันฮะวิวพาสันนี่ก็เมื่อก่อนก็เป็นเป็นนัก drift ในเมืองเนี่ยครับ แต่ว่าเขาเมื่อก่อนไปแข่ง Formula Drift ฮะ แล้วก็แข่งพวก ดี วัน อันนี้เป็นรถ เป็นรถแข่งมาก่อน แต่ตอนนี้เปลี่ยนมือแล้วครับ นี่ก็รถเพื่อนเหมือนกัน นี่เซริก้านะครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้ ดี เอ็กซ์ ครับผม โอ้ ล้อหลุดออกมาครับ นี่รถของจอห์นยิมครับผม คันนี้เดิมดีฮะ โอ้โห ภายในเดิมเรียบร้อยครับผม ครบฮะ โอ้เซริก้าคันนี้ สภาพดีมาก ทำมาแล้วครับ สีสวยเลยฮะ สวยฮะ ขอแอบส่องหน่อย เรียบร้อยครับผม ทั้งข้างนอกข้างในฮะ เมื่อกี้อ่า ดริฟกันแล้วไปกระแทกกันนะครับ แก้มหลังบุบนิดหน่อยครับ คันนี้ก็สวยฮะ สีสวย สีใหม่ฮะ อ่า มีโป่งหลังนะครับ สเกิร์ตข้าง ล้อวัตนาเบ้นะครับ อ่า กันชนหน้ากู๊ดไลน์ฮะ โอ้โห นี่ เจาะ ใส่โปรเจคเตอร์นะครับ ภายในก็เปลือยเลยนะครับ ภายในทำใหม่ด้วยครับ สวยครับคันนี้ สวยครับ คันนี้ใส่ชุดแต่ง บี เอ็น Sport นะครับ อันนี้กันชนหลังถอดไหมฮะ ล้อ เอส เอส อาร์ นะครับ สวยครับ ภายในเรียบร้อยมากครับคันนี้ นี่นวมหน้า หุ้มของ Tech Art ฮะ นี่ก็ล้อนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคงไปวิ่ง วนอีกสัก นิดหน่อยแล้วก็กลับแล้วครับ โอเคครับ ก็สนุกดีครับรถออกมาวิ่งแล้วก็ได้ลอง นี่แพ็คเรียบร้อยแล้วครับ รถ ขึ้น trailer ไปแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวเอารถไปจอดที่ storage แล้วก็เอา trailer ไปคืนครับ โหลดรถขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับ วันนี้เอารถลากมาคืนแล้วครับ อันนี้มาคืนที่ U-Haul นะครับ เช่ามา ก็เดี๋ยวปลดล็อกแล้วก็คืนแล้วครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จฮะ วันนี้เนี่ย บอกตรงๆว่าผมเนี่ยอยากจะเอาไว้คันสีน้ำเงินเนี่ยไปขับที่สนามเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาแล้วครับ เกือบสิบปีแล้วฮะ เพิ่งจะมาทำสำเร็จวันนี้เอง ก็ด้วยความพร้อมหลายๆอย่างนะครับ ยังไงวันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวลงวิดีโอที่ไปถ่ายตอนวิ่งในสนามให้ดูอีกหน่อยนึง โอเคครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้โค้งสุดท้ายเข้าแรงไปนิดนึงครับ หลุดเลยครับ <laughs>